ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมนะจ๊ะ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
อืมกดพวกเราด้วยก็จะดีมากค่ะ
กุ้ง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 
เฮ้ย กริ๊งกริ๊งก๊อบก๊อบเสียงกระดูกละ
เออเสียงกรอบแกรบ คุณผู้ชมจ๋าก่อนที่จะไปเอาเรื่องตัวเลขกันนะคะ เอาเรื่องนี้ก่อนแม่วางแผนไว้แล้วว่าจะออกจากวงการเหรอ
ร้อนใจนะได้ยินก็ร้อนใจเพราะว่ารายการแม่ก็หลายรายการอยู่นะไม่รู้เขาจะเรียกใครไปทำแทน
ร้อนใจเลย อืม
แม่เหมือน
รอเสียบ รอเสียบ
ไม่ได้ จริงๆไม่ได้มีแผนจะออกหรอกลูก
อ่
ค่ะ
แต่ว่าแผนว่าโอเคบั้นปลายเราจะไปอยู่ไหนยังไงไอ้งาน
า
ค่ะ
ในวงการเนี่ยแม่ทำตลอดแหละ
นะแม่นะอย่าไปเลย
แล้วไม่เคยคิดจะเลิกเลยขอให้มีคนจ้างมาเหอะทำโอ้ยยอมแบะหากเลยลูก
ค่ะ
จริงๆ
แล้วเอาโอเคเราก็สบายใจกันไปปอดหนึ่งแล้วว่ายังไงไม่ออกจากวงการบันเทิงแน่แต่ว่าแม่บอกว่าอยากได้ที่ที่จะเอาไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตเห็นว่าไปเล็งๆไว้ที่อุทัยธานีทำไมต้องเป็นอุทัยธานี
แม่ ก็ คือต้องบอกว่าอุทัยธานีเป็นมันเป็นอำเภอบ้านไร่เนี่ย เป็นแบบภูเขาอยู่ในหุบเขาเหมือนเหมือนเขาใหญ่เลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาใหญ่เนี่ยยังแพงมาก
อ่า
เราแบบแตะไม่ได้เลยอาจจะที่ไร่นึงอาจใช้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่อุทัยที่ยังถูกอยู่แต่ว่าสวยไม่แพ้เขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่แม่ถ่ายนี่คืออุทัยเหรอคะ
ใช่นี่คือ
สวยน
สวยมาก
อุทัยใช่อันนี้คือแม่ไปขุดบ่อเอาไว้จ้ะ
ะ แม่
แล้วที่บอกว่า
ขุดบ่อ
ใช้จอบขุดเลยเหรอคะตะกี้
โอ้ใช้ใช้เครื่องใช้เครื่อง
เห็นจอบเลย
เดี๋ยวแรงไม่ไหวแต่ไม่ใช่แค่
และ
แม่จะทุบแล้วนะ
เล็งๆไว้นะ คุณผู้ชมเบกกี้คือซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วค่ะซื้อที่ไร่แล้วก็ที่นา
เท่าไหร่คะกี่กี่ไร่
รวมๆแล้วน่าจะประมาณสามสิบไร่
แม่ซื้อครึ่งจังหวัดแล้วนะที่แม่ซื้อสามสิบไร่เนี่ย
โอ้โห สามสิบไร่เห็นบอกว่าก็หลายสิบล้านอยู่ใช่ไหมแม่
จ้ะ ไม่ไม่ที่เขายังไม่แพงขนาดนั้นไม่ได้ไม่แพง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหลังจากที่แม่บอกแม่ไปอยู่อุทัยนี่แหละเดี๋ยวคนก็ไปซื้อล้อมที่ที่แม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ที่แพงละ
ขนาดนั้น <laughs> ไปเลยค่ะได้เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวราคาขึ้น
ค่ะ
แต่อุดมสมบูรณ์มากสวยนะคะภูเขาสวยมาก
อากาศล่ะแม่อากาศร้อนไหม
แต่เวลาร้อนก็ร้อนนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้แม่แม่ขุดบ่อเอาไว้ทั้งหมดสามไร่
อืม
ค่ะเอ๊ะแม่ขุดอย่างนี้แม่มีแผนจะเปิดร้านอาหารป่ะเพราะว่าหนูเห็นแม่ชอบทำอาหารมากคือตอนนี้เห็นแม่นะใน
อืม
ไอ จี แม่แม่ก็ขายของออนไลน์ซึ่งเวลาใครซื้อไปนะคุณผู้ชมทุกคนจะติดอกติดใจในรสชาติอาหารของแม่หมด
ชอบทำอาหารแต่ว่าไม่ไม่ได้เปิดร้านอาหารแม่ชอบทำเวลาไปกองละครก็ทำโน่นนี่นั่นชอบทำวันนี้ก็ทำมาฝากพวกหนูนะไป
ค่ะ
อ้
ดูไหม
อ่
าว
เนี่ย
มามาดู
า
ไปดูไหมไปดู
กัน
มา
ไหม
เพราะว่าแม่สูเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเวลาไปไหนนะไปกองไหนชอบทำกับข้าวมาฝากเป็นคน
แล้วไง
อ่า
ชอบทำกับข้าวอุ้ยนี่ไก่
เอาจริง
อันนี้ไก่ไก่ก็อุ่นอุ่นไว้
ไก่หอมมากเลย
ๆเอาจริงๆเวลาไปดูไอจีแม่เป๊กอิจฉาครูสลามากดูดูดูใช
อันนี้อ่ะอันนี้ นี่กองไอ้แกงเที่โพนี่พะโล้
อ่า
พะโล้อันนี้ ต้มยำ
อุ้ยไก่
อัน
อุ้ย
อะ
นี้แกงฟักทอง
เยี่ย
ฟักทองอูแกงจืด
อันนี้
นี่
เต้าหู้
แล้วใน
แต่
ต้มจืด
กระทะเนี่ยคะ
อันนี้คือ
อันนี้ไก่แม่ทอดมาระดับหนึ่งแล้วก็มาอุ่น
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเวลาทำกับข้าวนะแม่มีความสุขมากจะโมโหมีอยู่อย่างเดียว
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรคะแม่
เตาแก๊สไม่สบอารมณ์
อ้าวเห็นบอก
อ่า
บางที
เมื่อก่อนมีปัญหาเยอะมากเลย
ใช่แล้วบางทีแก๊สมันมันไฟมันไม่สม่ำเสมอมันปรับไม่ได้บางทีเราดาดของเรานู่นของมันไหม้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อืม ไฟมันไม่ได้ดั่งใจเราอันนี้เวลาจะเลือกใช้อะแม่ให้ไฟมันได้ดั่งใจเราเราต้องมีวิธีการดูอะไรยังไงบ้างคะแม่
ไม่โน่นนี่นั่นใช่ ก็นี่ไงฮะตัวเนี้ย
อย่างเงี้ยตัวนี้แม่สู่ชอบมากเห็นบอก
กาชิว่า
ค่ะคาจิ
ตอนนี้แม่เพิ่ง
อืม
ว่า
เออแม่เพิ่งใช้ใหม่ๆเลยนะแบบแต่
ค่ะ
อือฮะ
ติดใจมาก
เพิ่งเจอตัวที่โดนใจเราว่าอย่างนั้น
ใช่เป็นเป็นเตาฟู่สองหัวนะแต่แบบว่าเบามาก
ค่ะ
เบามากทนมากแล้วก็สะอาดมากแล้วหัวเป็นสแตนเลสและเป็นทองเหลือง
อืม
เอาอย่างนี้ก็ไม่เป็นสนิมสิ
ไม่เป็นสนิมค่ะแล้วล้างง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทองหัวทองเหลืองนี่มันจะทำให้ให้ความร้อนเนี่ยแบบร้อนนาน
ค่ะ
ค่ะสามารถคุมไฟได้
ร้อนทนร้อนนาน
แม่ลูกขออนุญาต
ใช่
จุดให้ดูได้ไหม
ได้ไหม
ลองลองหนูกดลงไปลูก
จ๊ะ
หนูก็ขออนุญาตเพราะว่าอะไร หนูก็เป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟเหมือนกัน
แอะ
นี่ ดีกรีการทำอาหารนี่ก็ไม่แพ้เอ้ย ของเขาง่าย
เฮ้ย
เห็นไหม
ทีเดียวก็
ไฟจุด
ง่าย
คืออยู่เลย
แรงมาก แล้วมีสองหัวนะทำได้หลายเมนูนะแม่เนาะ
ถ้า ใช่ค่ะตั้งตั้งสองหัวได้สบายเลยตรงถ้าตรงกลางเป็นไฟแรงนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้กลางแต่ดำเอาลงข้างล่างนี่
อ่ะกลาง
อืม
คุณผู้ชมอันนี้อาจจะเห็นเปลวไฟหรือเห็นเปลวไฟไม่ชัดเพราะว่าอะไรไฟในสตูเรามันจ้ามากนะคะ
คือเบาเบาสุด เนาะ
แต่จะเห็นว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันแรงเลยนะไฟมันแรง
จริง
ไฟมันเลิศมากๆเลย แม่และที่สำคัญ
แข็งแรงนะคะจะบอกว่าแข็งแรงมากค่ะ
หมูแข็งแรงแม่หนูอยากรู้ทีเนี้ยมันติดตั้งง่ายไหมเวลาเอาไปอะไรพวกนี้บางทีเราอยู่บ้านคนเดียวเป็นผู้หญิง
ติด เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาติดตั้งนะสำคัญมากเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยไม่อยากให้ทุกคนต้องประมาทเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเอ่อเวลาเราสั่งถังแก๊สมาให้ช่างเขาให้ช่างเขาต่อสายให้ดีกว่า
ค่ะ อ่าเขาต่อให้เลยเรียบร้อย
ใช่เขาต่อให้เสร็จเลยจะได้ง่ายๆสบายๆเพื่อความ
อืม
ค่ะ
ปลอดภัยของเราแล้วหลังจากนั้นเราเปิดใช้ก็สบายเลย
เนี่ยร้อนเร็ว ค่ะ
แม่
นะคะ
และเห็นในกระทะเนี่ยมันเดือดทุกทั่วทุกทั่วทุกจุดเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยมันเหลืองสวยเลยนะทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ก็บอกเลยว่ามันถูกใจคนทำกับข้าวคนทำอาหารเตาไฟนี่สำคัญมากๆเลยนะไม่ไม่ทันใจคืออาหารไม่ได้ดั่งใจด้วยเพราะ
มาก
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยมันมีความจำเป็นนะ
ค่ะ
ว่าไฟต้องอย่างนี้ไฟต้องอย่างนั้นนะคะ
กระจายไฟต้องทั่ว
จริง และยี่ห้อนี้นะเขาบอกว่าทนทานมาก อายุการใช้งานเนี่ยยาวนาน
ยาวนานค่ะ
อืมนะคะ
อันรุ่นนี้เขามีประกันให้หนึ่งปีด้วย
ว้
โอ้ยเลิ
แล้วน้ำ
ศ
าว
น้ำหนักไม่เยอะแต่ทนอันนี้ชอบมากเราอยากจะย้ายไปตั้งตรงไหนก็ได้
ค่ะ
สมมติวันนี้เราอยากจะออกไปที่สวนเราก็ไปทำที่สวนได้
รู้ไหม ใช่ ใช่จริงๆเออ
วันนี้เราอยากจะไปนั่งที่ชานบ้านเราก็ทำที่ชานบ้านได้
อืม นะจะบอกว่าตัวเตาแก๊สนี่น้ำหนักเบาด้วย
เออ
แล้วก็ยกไปไหนจัดง่ายไม่เปลืองพื้นที่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะแม่เนี่ยแม่เนี่ยชอบแบบสบายๆเดี๋ยวจะยกให้ดู
น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง
อ่ะ
อ่ะโอ้
โอ้ยหนู
มันยึดอยู่อะสิแม่แต่เมื่อกี้ลอง
โอ้มันยึดดิ เดี๋ยวมันยก
อ่ะเดี๋ยวหนูถือกระทะให้
ยกกับทีมงานเนี่ยเบาจริงเบา
หนูระวัง
แม่
จริง
ดิ
แม่ปิดแก๊สก่อน
อุ้ยปิดก่อนกัน
อ่ะเดี๋ยวหนูทำให้
อ่ะอ่ะระวังนะลูก
อ่าระวังนะฮะ น้ำหนักเบาแต่ทนทานมากๆนะคะนี่เป็นไง
เฮ้ย ง่ายอย่างนั้นเลยเห
เห็นไหมฮะเห็นไหมคะ
เบาหวิวเลย
รอ
เห็นไหมฮะเบามากเลย
เออ
เออ
รับประกันหนึ่งปีและที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อก่อนเวลาใช้แบบอื่นทำความสะอาดยากเพราะมันชอบตกไปตาม
หัวสแตนเลสนะคะเป็นสแตนเลสแล้วก็หัวทองเหลืองอันนี้
อืม
ค่ะ
ไอ้นี่มากเลยทนมากแล้ว
ค่ะ
แม่
ก็ความร้อนเขาเรียกว่าเก็บความร้อน
แพงไหม แพงไหม
อ่ะถ้าถ้าพูดมาขนาดนี้หลายคนอาจจะบอกว่าแพงนะ
ค่ะ
อันนี้แค่พันสองร้อยเก้าสิบบาท
เท่านั้นเอง
ฮะ
พันสองร้อยเก้าสิบบาท
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
เนี่ยหัวคู่เนี่ย
สองหัวเนี่ยนะ
ใช่สองหัวเนี่ย
สแตนเลสนะ
พันสองร้อยเก้าสิบ
ใช่พันสองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ชุบอันนี้อีกนะ
อันนี้ถ้าใครสนใจนะวันนี้พี่สุมาคุยแซ่บ Show นะถ้าได้แค่เตาแก๊สอย่างเดียวไม่ใช่พี่สุ
มันต้องมีของแถม
อ่า
เออ มันต้องคุ้มค่า
นี่ไงหม้อทั้งหมดที่เอามานี่หม้อแขกทั้งหมดนี่ห้าไซส์เนี่ยค่ะเอาไปเลยค่ะแถม
แม่ให้เหรอ
อ่ะแม่แถม
ให้ฟรีเหรอ
เดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้นี่พันสองเก้าสิบ
ให้ฟรี
ค่ะ
ใช่
แม่ให้หม้อห้าใบ
ห้าใบเนี่ยหม้อแขกเนี่ยเอาไปเลย
ห้าใบห้าขนาดด้วยนะคุณผู้ชม
จะไปต้มไปแกงไปตั้ง
อุ้ยแต่ใจดีจังอะ
ใช่ เอาไปเลยพอไหมพอไหม
อู้ ไม่พอ
อ่ะไม่พอไม่พอเนี่ยเอาเอา
อุ้ยขออีก
Tupperware ไปอีกห้าไซส์เนี่ยแบบนี้เลยเป็นสแตนเลสเหมือนกันค่ะสแตนเลส
ฮะ
พร้อมฝาปิดอะนะ
แต่ Tupperware ฝาพลาสติก
อีกห้าเหรอคะ
แต่หม้อแขกนี่ฝาสแตนเลสทั้งหมดนี่เป็นสแตนเลสอีกห้าไซส์เอาไปเลย
เป็นสิบชิ้นแล้วนะ โอ้
แม่
ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แม่ขายหรือแม่แจกเอาจริง
เอา มาทั้งทีนี่จะสองปีแล้วมั้งเนี่ยคุยแซ่บ Show แม่เพิ่งได้มา
เอาเอาแม่จะให้อะไรอีกเอา
พอไหมพอไหมเอาไม่พอเอานี่ไปเอาเอานี่ไปเอานี่ไป <laughs> ที่คีบ
ที่อุ๊
ที่คีบเอาไหม
ที่คีบเอาเอาถ้าแม่
ที่คีบ
เอาเอาเอา
ให้หนูก็เอา
เอาที่คีบไป
ที่คีบให้แม่ก็เอาที่คีบหนึ่ง
เอา
อ่าที่คีบน่ารักน่ารักนะหนึ่งอัน
อันนะ เอา อ่าเอาอีกเอาอีกเอาถ้าอย่างนั้นเอาอีก
เออเอาอีก อะไรอะไรแถมอีกอ่ะมีดอีกสามเล่มเอา
อ่ะอยากจะ
ฮะ
ไป
โอ๊ย เดี๋ยวนะ
มีดอีกสามเล่มเอาไป
แถมแถมจะโมโหแล้วขอกระทะด้วยได้ไหมล่ะ
<laughs>
ได้ไหมอ่ะ
เธอ
ไม่
ดูสิ
จริงเหรอ
ไม่มีปัญหาเอาไปเลยกระทะอีกหนึ่งใบ
ถาม
เฮ้
เอาไปเลย
ย เดี๋ยวนะเจนอย่าคุณผู้ชมสรุปก่อนนะได้เตานะเตาแก๊สหัวฟูนะสองหัวนะ
นะ
งงเลยแล้วเนี่ย
ได้หม้อแขกห้าไซส์ห้าใบสแตนเลสห้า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 ไซส์อีกห้าอันได้มีดอีกสามที่คีบอีกหนึ่ง
ห้าไซส์ มีด ที่นี่ที่คีบหนึ่งแล้วก็กระทะอีกหนึ่ง
กระทะอีกหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมสิบห้าบ้าไปแล้วมีอยู่จริงเหรอหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบอะนะ
ทั้งหมด สิบหกชิ้นนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอยากได้นะคะนี่สั่งซื้อเลยส่งฟรีส่งฟรีไม่มีค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะคะดูเลยนะคะ
นี่
แม่โทรเลยที่ศูนย์สอง
ส่งฟรี
นะคะ หนึ่งหนึ่งสี่ แปดเก้าห้าห้า หรือว่าคุยแซบมอนะหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ที่หน้าจอได้เลยคุณผู้ชมถ้าสแกนเข้ามาไม่ต้องถามแล้วนะว่าจะอะไรยังไงดูรายละเอียดในนี้เลยบนหน้าจอเลยเมื่อคุณ ไลน์ แอดเข้ามานะคะนั่นหมายความว่าคุณอยากจะซื้อแล้วนะแอดมินจะไม่ตอบอะไรกับคุณทั้งนั้นสแกนคิว
ค่ะ
อาร์ code มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทคุณจะได้ทั้งหมดที่อยู่บนหน้าจอนั้นเลยพร้อมทั้งส่งฟรีทั้งหมดนั่นเลยเพียงบอกว่าเอากี่ชุดสแกนแล้วโอนแล้วนะคะแล้วส่งสลิปมาส่งที่อยู่มาของถึงมือแน่นอนค่ะส่งฟรี
เอา เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องโทรเสียเวลาคือของอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปเช็คอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนาะถ้าคุณจะเอากี่ชุดอ่ะคุณโอนตังเลยนะคะตามบัญชีที่บอกเอาไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะหรือว่า add ไลน์
ค่ะ
add ไลน์คุยแซบมอนะคะแล้วส่งส่ลิปไปทั้งหมดเลย
ใช
ค่ะ
ส่งสลิปไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะ
นะคะ ชื่อที่อยู่ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวแอดมินจะจัดส่งของให้คุณ
ค่ะหรือสแกน
สแกนคิว
คิว อาร์ Code
อาร์ code นะคะเดี๋ยวเราจะมีชื่อบัญชีของบริษัทเรานะคะเป็นบริษัทดีดังรวยนะ
อืม
เด้งไปที่คุณคุณจะเอากี่ชุดคุณก็โอนมาหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาท
บาท ทั้งหมดบนหน้าจอเลยนะคุณผู้ชมทั้งหมดที่คุณเห็นเลยนะบนหน้าจอตรงนั้นนะคะ
คุณจะได้อะไรบ้างนะคะเตาแก๊สนะคะสองหัวหนึ่งชุดนะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็กระทะหนึ่งใบหม้อแขกห้าใบ
ค่ะ อืม
Tupperware นะคะเป็นสเลดอีกห้าใบนะคะที่คีบแล้วก็มีดอีกนะคะทั้งหมดสิบหกชิ้นคุณจะได้ไป
สแตนเลส
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
คุ้มมากจะบอกคราวที่แล้วนะที่มาขายไอ้ตัวหม้อนึ่งอ่ะพ่อบ้านแม่บ้านชอบมากเขาซื้อไปสร้างอาชีพกันเลยนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
จะบอกว่าซื้อที่นี่ได้ราคานี้ ซื้อที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะคะ แล้วก็ไม่มีของแถมด้วย
แล้วที่สำคัญของเราส่งฟรี
นะ
อืม
ส่งฟรีส่งฟรีไม่มีบวกแล้วนะ
คะของแถม
นี่คือราคาที่ถึงมือคุณเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ที่อื่นเขามีค่าส่งและราคาแพงกว่านี้ ที่อื่นเขามีค่าส่ง สองร้อย ของเราส่งฟรีคุณจ่าย
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วจบตรงนี้เลย ซื้อไปทำธุรกิจได้ ตั้งต้น
อืม
ค่ะ
ทำธุรกิจได้ ซื้อแจกได้ ซื้อทำบุญได้ ซื้อใช้เองได้
ค่ะ
คุ้มทุกอย่างเลย เพราะวันนี้ให้เยอะจริงๆ ให้เหมือนแจกจริงๆแม่สุ
พี่สุว่าเนี่ยค่ะกลับไปบ้านเนี่ยนะไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เนาะแล้วก็ซื้อไปถวายพระได้นะ
ค่ะ อืม
โอ้สาธุ
เพราะว่าจริงๆวัดเนี่ยบางทีคนก็มองข้ามนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีท่านท่านไม่มีโยมไปคอยดูแลบางทีอาหารที่จัดคนใส่บาตรตอนเช้าไปนะเหมือนท่านต้องอุ่นฉัน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนตอนเพลอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะได้เปิดแก๊สได้นะคะ
อ่าจริง
อืม
อันนี้นะคุณผู้ชม ตั้งปุ๊บนะ คุณแค่มีถังแก๊สของคุณแค่ถังเดียว ที่เหลือเรายกครัวมาให้คุณแล้วนะคะ ในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ อย่ารอช้าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะคะ ที่คุยแซบมอ แล้วที่สำคัญเราย้าย station ไปตรงนู้นกันหน่อยไหมฮะเจ๊
ค่ะหัวทอง
ไปดูไปดู
ค่ะอยากเน้นให้
เป็นเป็น
ไปดู
ดูกระทะหน่อย
เป็นหัวทองเหลืองนะคะเนี่ยเป็นหัวทองเหลืองเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
นี่ค่ะ อืมกระทะกับเตาแก๊สตรงนี้
หัวทองเหลือง
ค่ะ
เนี่ย
ทำความสะอาดง่ายนี่ค่ะทั้งหมดเลย
แล้วความร้อนก็จะทั่วถึงเร็วมากๆเลย
ค่ะ
และเนี่ยที่คุณผู้ชมจะได้ไปแล้วกล่องไปส่งไอ้กล่องใหญ่อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม แต่ส่งฟรีอ่ะ
ค่ะถ้า
อ่า
อ่ะ
ปกติกล่องถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยเซตหนึ่งค่าค่าส่งน่าจะประมาณสองร้อยบาทแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราไม่คิดนะคะคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยคุณได้รับไปทั้งหมดนี่เลยนะคะสิบหกชิ้นด้วยกันนะคะ
แล้วกระทะเราดีๆนะ เป็นแบบ non stick ใช่ไหมที่มันไม่ติดกระทะอ่ะ
ถูกต้อง
ตัวตัวนี้นะคะปรับไฟได้สามระดับด้วยกันนะคะอยากได้เบากลางหรือแรงก็ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วที่สำคัญของเขาแปะเดียวแล้วติดเลยจุดระเบิดของเขาดีมากนะคะ ไม่ต้องไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
อืม
ทำความสะอาดง่ายไม่ขึ้นสนิมชอบมากนะคะ
กลัวแบบ ค่ะ
อันนี้ดีมาก
จัดเลยจัดเลยนะคะจะเอากี่ชุดก็สั่งมามีจำกัดนะคะที่ของแถมเรามีจำกัดเรื่องของเรื่องนะคะเตาแก๊สเรามีเยอะอยู่แต่ของแถมเรามีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะรีบเลยนะคะอืม
อ่า แม่ได้อะไรบ้างย้ำให้หนูฟังอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะเตาแก๊สสองหัวนะคะซื้อเตาแก๊สสองหัวจะได้กระทะหนึ่งใบนะคะ Tupperware อีกห้าเซตด้วยกันนะคะห้าห้าห้าไซส์
ค่ะ
แล้วก็หม้อแขกอีกห้าไซส์
ค่ะ
ที่คีบแล้วก็มีดแต่เขียงอันนี้ไม่ใช่นะคะ
มีด
เขียงไม่ให้ค่ะ
พันสองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
เขียงนี่เดี๋ยวตากล้องเอาไว้ยำค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะ
พันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ช่องทางอาย้ำอีกทีจ้ะแม่จ๋า
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะคุยแซบมอนะคะท่านใดที่อยากสั่งก็ add ไลน์ได้เลยนะคะโทรมาถามก็ได้บางคนอาจจะไม่สะดวก add ไลน์
ค่ะ
อ่า
โทรมาก็ได้นะคะง่ายๆเลยนะคะสแกนคิว
นะจ๊ะหรือว่า
อาร์ Code หน้าจอดีกว่าง่ายดีคนแก่คนเฒ่านะไปถ่ายไว้เลยฟึบนะคะเอาง่ายๆเลยไปแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ไม่มีที่ไหนละซื้อที่นี่ได้ราคานี้พร้อมของแถมอย่างที่บอกแต่ซื้อที่อื่นไม่ได้ราคานี้แล้วก็ไม่มีของแถมด้วยมีจำนวนจำกัดนะคะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์คุยแซบมอได้เลยค่
ใช่ค่ะ
จะบอก
ะ
ง่ายๆนะ
พ่อพ่อแม่แม่อย่างนี้นะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code พอ add ปุ๊บ เราจะมีข้อความอัตโนมัติเด้งไปเป็นชื่อบัญชีของเราบริษัทดีดังรวย เห็นปุ๊บโอนเลย ถ้าต้องการ หนึ่ง ชุดโอน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทของแถมที่อยู่บนจอตรงนั้นน่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สองชุดก็บวกกันไปนะคะโอนเสร็จนะคะ
อืม
ส่งสลิปมาพอส่งสลิปเสร็จนะคะ แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วเดี๋ยวแอดมินเราจะทักไปนะคะ บอกได้เลยว่าทีมเรารวดเร็ว ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า นี่คือราคารวมค่าส่งแล้ว คุณจ่ายในราคานี้ตั้งโต๊ะมีครัวเป็นของตัวเองพร้อมสับพร้อมอุปกรณ์เนี่ยกระทะตรงเนี้ยพร้อมเสร็จสับนะเตาแก๊สพร้อมมีดพร้อมพร้อมทำครัวได้เลยนะคะ
ยกครัวมาเลยจ้ะ
ในราคาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะตอนนี้มีคนแอดมาเยอะมาก
อุ้ยทีมงานของตอนนี้ เขาบอกว่าเวลา
โอ้
add แล้วโอนตังแล้วส่งสลิปแล้วใจเย็นๆนะเดี๋ยวทีมงานทยอยตอบกลับคุณได้สิทธิ์นั้นแล้ว
ย อย่ากังวลอย่ากังวล
ค่ะ
อืม
นะคะคือถ้าโอนแล้วส่งสลิปแล้วคือทุกอย่างจบส่งที่อยู่และเบอร์มาแล้วกันนะคะเดี๋ยวได้รับของแน่นอนนะคะ
บอกเลยเลยว่าแค่หัวเตาแก๊สเนี่ยสองหัวคุณผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็โคตรคุ้มแล้วอะ
ใช่
<laughs> ไม่มี
แล้วยังได้อุปกรณ์ตรงนี้แล้วส่งฟรีด้วยแม่
ไม่มีอีกแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วโปรโมชั่นแบบนี้นะคะแล้วก็ราคานี้นะคะส่งฟรีด้วย
เนาะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณได้ไปทั้งหมดสิบหกชิ้นด้วยกันนะคะ
กระทะนี่ของดีนะคุณผู้ชมคุ้มมากๆเลยนะผัดอะไรก็ไม่ติดกระทะนะและที่สำคัญเมื่อกี้ทีมงานยกบอกว่าของแถมจะหมดแล้วจ้า
ชอบมาก จะหมดแล้วรีบๆเลยรีบๆเลยนะคะ
ว้ายชิงกันหน่อย เอาชิงกันหน่อยนะคะ บอกได้เลยว่าคุยแซ่บมอนะไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ เพราะว่าเราขายของนะคุณผู้ชม อยากให้คุณมีของดีๆใช้นะ เราเอากำไรไม่เยอะ แล้วเราส่งให้ฟรีแล้วของเราเป็นของดีมีคุณภาพนะคะ การันตีโดยชื่อคุยแซบนะไม่เคยทำให้ผิดหวังสินค้าทุกตัวที่ออกจากเรา เราอยากให้คุณได้รับของดีๆไปใช้จริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูอยู่นะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะหนึ่งชุดอย่างที่เห็นบนจอเลยได้ของเยอะมากนะ ของแถมเพียบเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ เตาแก๊สสองหัวกระทะที่คีบ มีดนะคะ หม้อนะคะ ชุดทัพเปอร์แวร์นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆ พอสแกนมาปุ๊บ เราจะเด้งกลับไปนะคะ โอนเงินชื่อบัญชีบริษัทดีดังรวยนะคะนะคะ พอคุณได้ปุ๊บนะคะ คุณก็แจ้งกลับมาว่าคุณชื่ออะไร ที่อยู่อะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรรอแอดมิน confirm นะคะ
บอกลูกค้านิดนึงนะคะสินค้าที่สั่งซื้อเข้ามาตอนนี้นะคะเราจะจัดส่งหลังสงกรานต์รอรับได้เลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ไปรษณีย์เขาก็หยุดนิด
ใช่ค่
ใช่ระบบขนส่ง
นึงนะอันนี้
ะ
ปิด
เข้าใจกันนะคะหลังสงกรานต์นะคะกลับมาได้รับเลย
โอ้ยคุ้มมากๆตอนนี้ ไลน์ แอดเต็มแน่นมากๆแล้วของแถมจะหมดแล้วรีบทักด่วนเลยนะจ๊ะเอาล่ะอย่าพักแป๊บนึงช่วงหน้ามาใครที่รอเลขอยู่
ค่ะ
ผีบ้านผีเรือนมาบอกหรือยังเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องรอเลขแล้วสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ